คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงการค้าทั่วโลกนะคะประมาณสักเกือบ 90% นะคะเป็นการค้าที่เกิดจากการขนส่งทางเรือค่ะแต่ว่าล่าสุดนั้นอาจจะมีกฎเกณฑ์ใหม่ที่ส่งผลให้ผู้ที่ทำการค้าหรือทำ
ค่ะ
trading เนี่ยได้รับผลกระทบด้วยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามในช่วงของ Economic Focus ค่ะ พูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณณัฐนันท์ อภินันท์วัฒนกุลนะคะนักวิเคราะห์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC สวัสดีค่ะ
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 จริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเรื่องที่กระทบหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะพอมาเป็นเรื่องของการเดินเรือถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎการเดินเรือของ EU ในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนมันจะส่งผลกระทบในมิติใดบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นของเรื่องของที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงหัวข้อเรื่องเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะไกลตัวนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ฟังจนจบค่ะแล้วรับรองว่าทุกคนจะได้รับผลกระทบอันนี้อย่างแน่นอนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะไปที่จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการปูพื้นฐานคร่าวๆอะค่ะว่า ในโลกในยุคปัจจุบันนี้นะคะเรามีกฎเกณฑ์ในเรื่องของการควบคุมการปล่อยมลพิษเกี่ยวกับการเดินเรือเนี่ยก็จะมีเจ้าใหญ่ๆด้วยกันอยู่2เจ้านะคะเจ้าแรกก็คือทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นเรื่องของสหภาพยุโรปนะคะทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็อยากจะให้ภาคของการเดินเรือเนี่ยมีการลดการปล่อยคาร์บอนให้ได้อย่างน้อยนะคะต้องมีการลดการปล่อยคาร์บอนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ได้เหลือ 20% นะคะภายในปี 2050 เมื่อเทียบกับปี 2020 ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะก็เป็นเรื่องของมาตรฐานของการควบคุมการปล่อยมลพิษของการเดินเรือในองค์กรของ IMO นะคะ IMO คือใครนะคะ IMO ก็คือองค์กรทางทะเลสากลระหว่างประเทศนะคะที่เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นโดยสหประชาชาติซึ่งองค์กรนี้เป็นองค์กรใหญ่ที่มีประเทศสมาชิกกว่า100ประเทศด้วยกันแล้วไทยก็เป็นประเทศสมาชิกตรงนี้ด้วยนะคะเขาก็มีเป้าหมายที่เข้มข้นมากขึ้นโดยการที่เขาต้องการที่จะให้มลพิษทางการเดินเรือเนี่ยเป็น Net Zero ภายในปี 2050 ค่ะทีนี้ขอย้อนกลับไปที่ทางของฝั่งสหภาพยุโรปกันดูนะคะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเขามีวิธีการ วัดการปล่อยคาร์บอนอย่างไรนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย การเดินเรือนะคะเราก็จะวัดกันที่การใช้เชื้อเพลิงในระหว่างการเดินเรือใช่ไหมคะแต่ตอนนี้กฎกติกาได้ปรับใหม่นะคะโดยที่ฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยจะต้องมีการวัดไม่ใช่แค่ช่วงที่มีการใช้เชื้อเพลิงเท่านั้นแต่ยังวัดย้อนกลับไปจนถึงแหล่งต้นกำเนิดของการผลิตเชื้อเพลิงนะคะว่ามีการปล่อยคาร์บอนออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะและกติกาของสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเมื่อดูจากประเภทของเชื้อเพลิงในกราฟทางด้านขวามือนะคะก็จะพบว่า ในกราฟแท่งสีม่วงกับแท่งสีเหลืองเนี่ยนะคะที่เป็นตัว High Sulfur Fuel Oil แล้วก็ Very Low Sulfur Fuel Oil นะคะที่เป็นเชื้อเพลิงหลักที่เราใช้ในการเดินเรือในปัจจุบันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วนะคะในปี
ค่ะ
2025 หมายความว่า การที่จะใช้เชื้อเพลิงนี้ต่อไปเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะละเมิดกติกาของทางฝั่งสหภาพยุโรปนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พอมาถึงปีไกลๆปุ๊บประมาณช่วงประมาณปี 2040 เนี่ยเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงที่เราจะ shift ไปยังพลังงานสะอาดมากขึ้นอย่างตัว LNG เนี่ยก็จะเริ่มไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทาง EU นะคะ คนที่ยังผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทาง EU อยู่เนี่ยก็จะเป็นฝั่งของ biofuels นะคะที่เป็นเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันพืชเก่าใช้แล้วนะคะที่เรียกกันว่า HVO หรือว่าตัว FAME นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่จะอยู่รอดไปจนถึงปี 2050 เนี่ยก็จะเป็นเชื้อเพลิงสังเคราะห์นะคะประเภท e-methanol หรือว่า e-ammonia นะคะซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้วิธีการทางไฟฟ้าในการสังเคราะห์ให้ได้พลังงานตัวนี้ออกมาค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ อันนั้นคือของ EU แล้วทาง
ค่ะ
IMO ล่ะคะกฎใหม่ที่บอกว่าจะต้องเป็น Net Zero ในปี 2050 เป็นยังไงนะคะ
ค่ะในฝั่งของ IMO นะคะทางฝั่งของ IMO เนี่ยก็มีการล้อไปตามทางฝั่งของสหภาพยุโรปเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยขอ ปูพื้นในเรื่องของความสำคัญนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎของทางฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะคะผลกระทบข้อแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เชื้อเพลิงที่มีความเข้มข้นของคาร์บอนเกินมาตรฐานของทาง EU เนี่ย EU เขาก็จะมีการให้จ่ายค่าปรับนะคะซึ่งค่าปรับตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 700 USD per ton carbon equivalent นะคะซึ่งจัดว่าเป็นค่าปรับที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เรือที่มีความเข้มข้นของคาร์บอนสูงเกินมาตรฐานเนี่ย ไม่ให้เทียบท่าของประเทศสมาชิกของฝั่งสหภาพยุโรปได้นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่มีข้อพิพาทกันระหว่างประเทศเกิดขึ้นได้ถ้าสมมติว่าทางฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ให้เรือเทียบท่านะคะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าน่ากังวลมากไหมนะคะ ในความน่ากังวลเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเรามีการค้าระหว่างกันกับสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะคะอยู่ที่ประมาณ 4-5% เมื่อเทียบกับมูลค่าการส่งออกทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบค่อนข้างจำกัดแต่เมื่อเราชิฟมาดูที่ฝั่งของ IMO นะคะ IMO เนี่ยอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเป็นองค์การเดินเรือสากลระหว่างประเทศนะคะแล้วก็เราก็เป็นประเทศสมาชิกนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คงจะหนีไม่พ้นแล้วล่ะค่ะว่าเราอาจจะต้องได้รับผลกระทบตัวนี้ไม่มากก็น้อยนะคะซึ่งทาง IMO เนี่ยเขาได้มีการแบ่ง tier ของการเป็น tier เป้าหมายของการ ลดการปล่อยคาร์บอนไว้อยู่2 tier ด้วยกันนะคะแต่ว่ามีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าทางฝั่งของสหภาพยุโรปเนี่ยเขา
ค่ะ
implement แล้วในปี 2050 แต่ว่า IMO เนี่ยยังไม่ implement นะคะจะ implement ประมาณปี 2028 นะคะยังมีเวลาให้เราเตรียมตัวกันนะคะซึ่ง Tier ในการแบ่งของการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยถ้าดูเส้นสีน้ำตาลนะคะ ใครที่ปล่อยคาร์บอนออกมาเกินเส้นสีน้ำตาลตรงนี้จะต้องเสียค่าปรับอยู่ที่ประมาณ 380 USD per ton carbon equivalent นะคะ ซึ่งตัวเลขค่าปรับเนี่ยยังไม่ finalize นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่ประมาณการคร่าวๆในช่วงที่เขามีการประชุมเกี่ยวกับกฎระเบียบตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่สามารถปล่อยคาร์บอนออกมาได้น้อยกว่าเส้นสีน้ำตาล แต่ว่ายังสูงกว่าเส้นสีฟ้านะคะ ก็จะเสียค่าปรับลดลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 100 USD per ton carbon equivalent นะคะ แต่ว่าทางฝั่งของ IMO เนี่ยเขามีข้อดี อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่ใช่จะใช้วิธีการ ลงโทษโดยการเสียค่าปรับอย่างเดียว ใครที่ทำดีก็มีโอกาสได้รับเงินทุนสนับสนุนจากฝั่ง IMO นะคะ ซึ่งก็คือว่าคนที่ปล่อยคาร์บอนออกมาน้อยกว่าเส้นสีน้ำตาล แล้วก็เส้นสีฟ้าเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินทุนสนับสนุนของทาง IMO นะคะ เพื่อที่ทางผู้ใช้เชื้อเพลิงเนี่ยจะได้สามารถเอาไปลดต้นทุนให้กับตัวเอง แล้วก็เอาไปพัฒนานะคะ ตัวเชื้อเพลิงที่มีความสะอาดมากขึ้นต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ
ในฝั่งของ IMO เองนะคะก็จะมีลักษณะของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยคล้ายคลึงกับฝั่งของยุโรปเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงแรกๆนะคะในปี 2028 นะคะ เชื้อเพลิงหลักอย่างตัว High Sulfur Fuel Oil หรือว่า Very Low Sulfur Fuel Oil ที่เป็นเชื้อเพลิงหลักในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ต่อมานะคะช่วงประมาณปี 2035 นะคะตัว LNG นะคะก็จะเริ่มไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน คนที่ยังผ่านมาตรฐานได้ในช่วง ปี 2028 ถึง 2040 เนี่ยก็จะเป็นช่วง ของ biofuels นะคะที่ยังผ่านอยู่นะคะ ทีนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงโทษด้วยการจ่ายค่าปรับอย่างเดียวนะคะ เราอยากจะชี้ช่องรวยให้กับผู้ประกอบการนะคะ ชี้ช่องรวยที่ว่านี้ก็คือในส่วนของ biofuels นะคะ ทางฝั่งของกฎระเบียบของทาง IMO เนี่ยเขาได้มีเงินรางวัลพิเศษนะคะสำหรับคนที่ปล่อยคาร์บอนออกมาน้อยกว่า 19 กรัมคาร์บอนนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใคร ปล่อยคาร์บอนได้น้อยกว่านี้ ก็จะได้รับเงินรางวัลพิเศษจากทาง IMO แล้วเมื่อเรามาวิเคราะห์ดูในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีความพร้อมประกอบกับ ตัวเชื้อเพลิงที่มีการปล่อยคาร์บอนออกมาได้น้อยเนี่ยนะคะแล้วก็จะพบว่ายังมีตัว biofuels บางชนิดนะคะที่สามารถที่จะได้รับเงินรางวัลพิเศษจาก IMO ได้นะคะนั่นก็คือตัว HVO นะคะหรือว่า Hydrotreated Vegetable Oil นะคะซึ่งก็คือการนำน้ำมันพืชเก่าใช้แล้วเนี่ย เอามาผลิตใหม่ให้เป็นน้ำมันสำหรับการเดินเรือนะคะ แล้วก็ตัวยูโคมเหมือนกันนะคะ ตัวยูโคมนี่ก็เป็นการใช้น้ำมันพืชเก่าใช้แล้วเอามา reuse ใหม่นะคะ ให้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับการเดินเรือเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะทีนี้ถ้าลองเปรียบเทียบกันละกันละค่ะ
ค่ะถัดไปเลยค่ะ
EU กับ IMO ความเหมือนต่างเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ความเหมือนหรือความต่างนะคะก็คือทางของ EU เนี่ยเขาจะ implement แล้วนะคะในช่วงปี 2025 นี้นะคะส่วนของ IMO เนี่ยก็คือจะ implement ในช่วงปี 2028 ก็คือจะช้ากว่ามีโอกาสให้เราเตรียมตัวแล้วก็หลัก ความแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางฝั่งของ EU เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้ใช้ biofuels ที่ผลิตจากพืชอาหารคนหรือว่าพืชอาหารสัตว์นะคะแต่ว่าทางฝั่งของ IMO เนี่ยเขายังอนุโลมได้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถปรับตัวได้ว่าเราจะยังใช้ตัว biofuels มาทดแทนเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงที่มีการปล่อยคาร์บอนที่มีความเข้มข้นสูงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เองเราจะมีมุมมองอย่างไร หรือว่าเราจะแนะนำอย่างไรกับผู้ประกอบการไทย ถึงแม้ว่าโอเคแหละเรามีสัดส่วน ในการส่งออกไป EU ในสัดส่วนที่น้อย แต่ว่า ในเชนนี้เองเราก็ต้องมีการส่งออกไปยังแบบหลาย ๆ ประเทศด้วยเหมือนกันเราก็ต้องใช้กฎนี้ด้วยเหมือนกันด้วยอะค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการที่ผู้ประกอบการควรที่จะพิจารณานะคะค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องพิจารณาเลือกใช้เชื้อเพลิงนะคะก็คือ เราอาจจะมีมุมมองในมิติเดียวในเรื่องของการปริมาณการปล่อยคาร์บอนไม่ได้นะคะและจะต้องมีมุมมองในเรื่องของความพร้อมของเทคโนโลยีแล้วก็ต้นทุนที่จะต้องเพิ่มขึ้น ในการที่จะปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงด้วยนะคะซึ่งในกราฟที่โชว์เนี่ยนะคะขนาดไซส์ของวงกลมเนี่ยก็จะเป็นความเข้มข้นของคาร์บอนนะคะ แสดงว่าขนาดยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะก็คือปล่อยคาร์บอนน้อยนะคะ
ค่ะ
ส่วนในแกนตั้งนะคะก็จะเป็นต้นทุนในการผลิตนะคะถ้าต้นทุนสูงก็อาจจะมีความเสี่ยงให้ผู้บริโภคต้องแบกรับในเรื่องของต้นทุนการปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะคะส่วนในด้านของแกนนอนนะคะจะเป็นเรื่องของความพร้อมของเทคโนโลยีนะคะถ้าเกิดว่าคะแนนยิ่งสูงก็แสดงว่าเทคโนโลยีนี้มีความพร้อมแล้วสามารถใช้ได้ในเชิงพาณิชย์นะคะ ถ้าเราดูจากกราฟในรูปนี้นะคะก็จะพบว่าตัวเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมอย่างพวก LNG HVO นะคะ High Sulfur Fuel Oil หรือว่า Very Low Sulfur Fuel Oil เนี่ย ก็มีต้นทุนที่ต่ำสุดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคะมีการพัฒนามานานแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามองในส่วนของ e-methanol นะคะ e-ammonia นะคะที่เป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดสังเคราะห์มาจากไฟฟ้านะคะเชื้อเพลิงตัวนี้ยังมีระดับความไม่พร้อมของเทคโนโลยีอยู่อย่างสูงนะคะเพราะว่ายังมีการทดลองอยู่นะคะแล้วก็ยังมีต้นทุนในการผลิตที่สูงมากกว่าเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมอยู่หลายเท่านะคะแต่ยังมีข้อดีอยู่ตรงที่ตัว ส่วนของ biofuels นะคะ ที่นอกจากที่จะมีความพร้อมของ ด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ยต้นทุนการผลิตก็ยังไม่สูงมากนะคะแล้วนอกจากนี้ไซส์ของวงกลมก็คือ ปริมาณคาร์บอนที่ปล่อยออกมาเนี่ยยัง มีสัดส่วนที่ต่ำกว่าเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมทั่วไปเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็อาจจะต้อง เลือกเชื้อเพลิงที่เหมาะสมคือไม่ใช่แค่มุมมองเดียวในเรื่องของการปล่อยคาร์บอนนะคะแต่ต้องเป็นมุมมองในเรื่องของต้นทุนของการผลิตแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมของเทคโนโลยีด้วยค่ะ
ค่ะงั้นทิ้งท้ายแล้วกันนะคะ อยากให้แนะนำผู้ประกอบการไทยค่ะว่าเรื่องนี้จะส่งผลกับเขายังไงต้องเตรียมตัว ปรับตัวรับมือตั้งรับหรือเดินเกมรุกแบบไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะคือไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการไทยอย่างเดียวนะคะทางฝั่งของภาครัฐค่ะทางฝั่งของภาครัฐเนี่ยได้มีการร่างนะคะแผนเกี่ยวกับของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อการเดินเรือนะคะโดยเขามีมุมมองแล้วว่าจะต้องมีการปล่อยคาร์บอนให้น้อยลงนะคะซึ่งวิธีการของฝั่งภาครัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่จะผสมนะคะตัว used cooking oil หรือว่าน้ำมันพืชเก่าใช้แล้วเนี่ยเข้าไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมนะคะโดยที่สัดส่วนการผสมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% ภายในปี 2030 นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นร่างของแผนพลังงานที่เกิดขึ้นในปี 2024 นะคะก็ยังเป็นแผนที่ยังต้องรอ confirm ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะว่าแผนต่อไปในอนาคตเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมแน่นอนค่ะว่าเขาจะต้องมีการปรับตัวนะคะเพราะว่าเชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมที่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเกิด peak oil demand ในช่วงปี 2030 นะคะเพราะว่า มีกฎระเบียบของทาง IMO เข้ามากดดันนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีกฎระเบียบของทางภาครัฐบาลไทยด้วยก็จะมีแนวโน้มทำให้ผู้ประกอบการเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบดั้งเดิมเนี่ย จะต้อง ชะลอหรือว่าปรับเปลี่ยนตัวเองไปเป็นผู้ประกอบการเชื้อเพลิงแบบพลังงานทดแทนแทนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณณัฐนันท์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสำหรับเนื้อหาเนี่ยวันนี้นะคะอาจจะค่อนข้างที่จะมีความยาวหรือว่ามี
ค่ะ
ผู้ชมอาจจะต้องการคำนวณเกี่ยวกับวิธีการคำนวณการปล่อยคาร์บอนแล้วก็ต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่นะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่บทความนะคะตามที่ได้ขึ้นไว้นี้นะคะค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวทีมงานก็จะบอกช่องทางให้อีกทีนึงด้วยนะคะเผื่อไปตามข้อมูลกันค่ะ
ค่ะ
คุณณัฐนันท์อภินันท์วัฒนกุลนะคะนักวิเคราะห์อาวุโสจาก SCB EIC ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สรุปง่ายๆนะคะก็คือเกณฑ์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาจะมีปรับแน่นอนแหละปีนี้ EU ปรับแล้วนะคะปี
อืม ค่ะ
2025 นะคะแล้วก็ทางด้านของตัว IMO นะคะก็จะปรับในปี 2028 EU เนี่ยบอกว่าเขาจะต้องลดการปล่อยคาร์บอนให้เหลือ 20% ในอนาคตนะคะส่วน IMO นะคะบอกว่าต้องเป็น Net Zero ในปี 2050 ซึ่งแม้ว่า EU เราจะมีสัดส่วนส่งออกไปแค่ 4-5% แต่ว่าตัว IMO เนี่ยแหละที่เราถือว่าเป็นสมาชิกด้วย แล้วก็น่าจะมีผลต่อการค้าทั่วโลกทางเรือของเรามากทีเดียวนะคะท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเราเองนะคะก็ควรจะต้องเตรียมรับมือเนาะในส่วนของผู้ประกอบการภาครัฐเองก็ต้องออกมาตรการที่ชัดเจนมานะคะเพื่อที่จะรองรับกับการเปลี่ยนแปลงทางการค้าทางการเดินเรือที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราอย่ามองเฉพาะฝั่งของโทษที่ถ้าเราไม่ทำตามแล้วจะได้รับผลกระทบแต่มันมีเรื่องรางวัลด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่มีเรื่องเงินทุนด้วยนะคะมาให้ลดต้นทุนให้กับตัวเองหรือว่าพัฒนานะคะในอุตสาหกรรมของเราต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะส่วนใครอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะของ SCB EIC
ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์นะคะภาพของตลาดโอกาสของเศรษฐกิจได้อย่างแม่นยำนะคะเป็นบทวิเคราะห์จาก SCB EIC นะคะผ่านเว็บไซต์ของ scbac.com หรือจะเป็น LINE OA นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ SCB EIC ที่จะนำเสนอบทวิเคราะห์ในเชิงลึกค่ะเกี่ยวกับภาพของเศรษฐกิจระดับมหภาคนะคะรวมถึงผลกระทบในภาคอุตสาหกรรมด้วยซึ่งนักวิเคราะห์เองรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์ก็จะมี ประสบการณ์นะคะที่จะเสิร์ฟข้อมูลนะคะคัดสรรมาแล้วว่าสำคัญถูกต้องแล้วก็ทันสถานการณ์นั้นๆด้วยเพื่อที่จะสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของท่านได้มีประสิทธิภาพด้วยนะคะที่สำคัญค่ะเราอ่านฟรีทุกบทความเพียงแค่แอดไลน์นะคะหรือว่าจะสแกนเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะเรามาติดอาวุธความรู้เหมือนมีกูรูด้านเศรษฐกิจเป็นที่ปรึกษากันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ